ต้องปรับจูนความคิดกันใหม่แล้วอะผมรู้สึกว่าเรื่องเพศยุคนี้
เออ เออ
มันไม่มีกำแพงอีกแล้วอะและยิ่งตั้งแต่กฎหมายเราประกาศเนาะ
เออ อ่าอ่าอ่า
ผมว่า ไม่มีแล้วแล้วเราไม่มีการบูลลี่หรือจัดกันเรื่องนี้ด้วย
เออ อืม
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องแรกของพี่ต่อไหม
เรื่องแรกที่ confirm เลยว่าโอเคนี่คือเราแบบเป็นคู่รักนะอะไรเงี้ยครับ
คู่รักกัน
เราไม่ได้ยัดเยียดอยู่
อ่า
มันไม่มีการยัดเยียดซีรีส์เรื่องนี้แม้แต่ผู้กำกับเราก็ชัดเจนและเถนตรงมากๆว่า
เออ อืม
เราไม่ยัดเยียดคนดูแน่นอนสิ่งที่เราทำคือเราทำเพื่อความบันเทิงล้วนๆแล้วก็
เออ อืม
หวังว่าจะ
ยังไงฮะ
เป็นการอิ่มเอมกับทริปที่เราได้ไปทำงานมาที่ใต้
<laughs> เหรอ
<laughs> ใช่
แต่พักหลังพี่ต่อลงให้แฟนๆเขากรี๊ดกร๊าดเกรียวกราวกันบ่อยอยู่นะ
มันมีรูป
อ่า
มันก็เลยลงช่วงที่ไม่ลงก็คือมันไม่มีรูป
เออ ไม่มีแต่ว่าคิดไว้อยู่แล้วมันจะต้องมีแบบแนวนี้บ้างมาขั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือต่อให้เราจะไม่ขายเซ็กซี่แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่เซ็กซี่
เออเอออุ้ย
หมายถึง <laughs> ครับหมายถึงว่า
เออ
ไม่รู้จะพูดไงดี
เทพบุตรลอยมาเลยวันนี้
ครับ
เออการุณยฆาตยังไงบ้างเล่นกับน้องเจเจพี่ต่อ
ก็เป็น suspense เรื่องแรก
อ่า
ไม่เคยเล่นซีรีส์สืบสวนสอบสวน
เออ
เพราะจริงๆแล้วคนอาจจะคิดภาพไปตอนเลือดข้น
ค่ะ
แต่เลือดข้นจริงควรเป็นดราม่ามากกว่า
เออเออ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ดราม่าไหมเขาก็ดูเหมือน teaser ปล่อยมาก็ค่อนข้างนะ
ก็ด้วยคำชื่อเรื่องอ่ะ
เออ
มันก็ sensitive แล้วเนาะเอาจริงๆแล้วอยากบอกว่า
เออเออ
คำมันแรงแต่เราไม่ได้กำลังจะเล่าให้มันแรง
อืม
ใช่ครับ
ก็คือมันเป็นเรื่องของการุณยฆาตคือเป็นก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องกฎหมายต่างประเทศหรืออะไรใดๆต่างๆใช่ไหม ที่เขามีกันหรือยังไงมันเล่ายังไง
คือ มัน พูดว่าไงดี เป็นซีรีส์ที่ พูดเรื่องคนที่มีทัศนคติของตัวเองแต่ทัศนคติของคนเหล่านั้น
อืม
ไม่ได้ตรงกัน
อ่า
ใช่ครับ
พี่ต่อมีความกังวลไหมว่าแบบว่าเออค่อนข้าง sensitive เหมือนกันเพราะชื่อเรื่องเปิดมาคนก็แบบว้าวกัน
sensitive ไหม sensitive จริงแต่ผมไม่กังวลเลยครับ
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่ตัวบทรวมถึงสิ่งที่เราถ่ายทำกันไปอ่ะเราค่อนข้างชัวร์ว่าไม่ต้องกลัว
เออ เออ
เราทำให้ซีรีส์สืบสวนสอบสวนเรื่องนี้มันสนุก
ค่ะ
แล้วเราก็ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีการจัดเลย
อ่า
ไม่ชี้นำ
อืม
เป็นการปะทะ mindset และ ทัศนคติจริงๆ
เออฮะ
แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าอะไรคือถูกและผิด
อืม
ใช่ครับ
แล้วตัวนำเราเล่นเป็นแบบผู้ชายสองคน
ครับ
คนก็เห็นเมื่อกี้แบบ teaser แอบมีแบบจังหวะจึ๊กจักอยู่
ครับ
มันจะมีความแบบวายไหมหรืออะไรยังไงพี่ต่อหรือว่าเรื่องนี้เขาตีความอะไรยังไง
เออ ตัวละครเป็นคู่รักกัน
อ่า
ครับอันนี้พูด
ก็คือเฉลยมาเลยจากบทที่มันมีอยู่แล้วที่เป็นหนังสือมาก่อนใช่ไหม
ใช่คือผมว่า ต้องปรับจูนความคิดกันใหม่แล้วอะผมรู้สึกว่าเรื่องเพศยุคนี้
เออ เออ
มันไม่มีกำแพงอีกแล้วอะ
เออ
และยิ่งตั้งแต่กฎหมายเราประกาศเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ผมว่า ไม่มีแล้วแล้วเราไม่มีการบูลลี่หรือจัดกันเรื่องนี้ด้วย
เออ อืม
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องแรกของพี่ต่อไหม
เรื่องแรกที่ confirm เลยว่าโอเคนี่คือเราแบบเป็นคู่รักนะอะไรเงี้ยครับ
คู่รักกัน แล้วอย่างเราเจเจเคยร่วมงานกันมาก่อนอย่างเงี้ยพอมันทำเรื่องนี้มันทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นไหมพี่ต่อหรือต้องมีเวิร์กช็อปต้องอะไรยังไง
ก็ต้องเวิร์กช็อปแหละครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ง่ายผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเจเจแต่ว่าเพราะว่า
อืม
เราอยู่บ้านหลังเดียวกันมาแหละ
เออเออ
มันก็จะมีความคุ้นชินวิธีการทำงาน
เออ
ครับ
แล้วเรื่องนี้มันถ่ายทอดออกมาพอทำออกมาเราเห็นแบบ teaser เห็นตัวอย่างออกมาแล้วว่ามันคุ้มค่ากับที่เราแบบทุ่มเทไปไหมเพราะจริงๆเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบ ใส่เต็มอ่ะ
<laughs> ก็เห็นจากภาพเห็นจากคุณภาพแล้วต่อให้ยังไม่ได้เห็นข้างในครับ
เออ
ก็รู้สึก ภูมิใจ
เออ
ภูมิใจแทนทีมแล้วกันครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ผมกับเจอ่ะ
เออ
มันมีนักแสดงที่คุณอาจจะได้เห็นในตัวอย่างและ ไม่ได้เห็นอีกเยอะมากๆแล้วก็จะบอกว่า
อ๋อมีตัวละครลับ
ทุกครั้งที่พูดถึงคนเหล่านั้นต้องกราบมากๆเพราะว่าตำนานทุกคน
เอาเลยครับว่ารุ่นใหญ่มาร่วมเล่น
จะบอกว่ารอได้เลยครับแต่ละคนที่จะโผล่เข้ามาในกรุณยฆาตมีผลทั้งหมดและ
อืม
ไม่รู้จะใช้คำไหนนอกจากคำว่าอาจารย์นะแต่ละคน
ก็คือเป็นระดับอาจารย์หมดเลยที่เข้ามาเล่น
ใช่
เออเรื่องนี้มันจะแบบ Impact อะไรยังไงให้กับคนดูไหมพี่ต่อ
ไม่กล้าคาดหวังแล้วกัน
อ่า
ผมรู้สึกว่ายิ่งเราพูดสิ่งนี้มันเหมือนการตะเตรียมอะ
เออเออ
ซึ่งไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างซีรีส์
เออ
เราไม่ได้ยัดเยียดอยู่
อ่า
มันไม่มีการยัดเยียดซีรีส์เรื่องนี้แม้แต่ผู้กำกับเราก็ชัดเจนและเถนตรงมากๆว่า
เออ อืม
เราไม่ยัดเยียดคนดูแน่นอนสิ่งที่เราทำคือเราทำเพื่อความบันเทิงล้วนๆแล้วก็
เออ อืม
หวังว่าจะสนุกฮะ
แล้วเรื่องนี้อะไรยากสุดสำหรับพี่ต่อ
ตอนแรกผมคิดว่าเรื่องอาชีพ
อ่า
ด้วยความที่เป็นหมอ ต่อให้
ดูห่างไกลจากเรา
ใช่แล้วบวกกับประเภทที่เป็นหมอพาลีอะครับ
อ่า
มันไม่ง่ายสำหรับผม
อืม
แล้วก็บวกกับมันมีเส้นศีลธรรมต่างๆด้วยแต่ว่า
เออ
จังหวะที่พออินเข้าจริงๆแล้วอะ เฮ้ยมันกลายเป็นมันไม่ใช่จุดยากของผมแล้วอะ
เออเออ
แต่จุดยากกลายเป็นเด้งมาที่จังหวะ suspense
เออเออเออ
ก็คือหมายถึงว่าพอเป็นคนที่ชอบ แสดงแล้วสื่อสารอะ
เออ
suspense มันสื่อสารมากไม่ได้
อืม
มันคือ มันคือต้องเล่นให้เข้าใจแต่ห้ามรู้หมด
อ่า
แล้วก็มันจะมีจังหวะเกี่ยวกับกล้องนะครับ ที่ทำให้มันแบบลุ้น
ค่ะ เออ
ซึ่งอันเนี้ยเอาใหม่หมดเลย <laughs> เรียนรู้ใหม่
เออ แต่แต่ละงานของพี่ต่อที่รับมาตั้งแต่แบบ อย่างละครของช่องสามเองอะไรเองก็คือมันจะกระแสมันจะดีตลอดเลยนะ
ไม่เสมอไปแล้วกันเป็นโชคดีของผมแล้วกันฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ
เออ
ทุกอย่างผลมันไม่ได้มาจากตัวผม
เออองค์ประกอบเยอะอืม
มันมาจากทุกคน แล้วไอ้เรื่องกระทรงกระแสอะก็ต้องขอบคุณคนดูเสมอแหละครับ ท
อืมี่
ถ้าไม่มีคนดู ก็
เออ
ไม่มีเหมือนกัน
ก็ไม่มี feedback แบบนี้
ใช่ครับ
เออ
ขอบคุณที่เชื่อใจกัน
เออแล้วไอ้ที่แบบว่าไปลงสระว่ายน้ำถ่ายรูปลงนี่คือ
อันนี้นอกเรื่อง
มันเป็นการขอบคุณเอามาแล้วออกนอกเรื่องแล้ว
โอเค
อันนี้คือเป็นการขอบคุณคนดูแฟนๆละครเราหรือยังไงฮะ
เป็นการอิ่มเอมกับทริปที่เราได้ไปทำงานมาที่ใต้
เหรอ
<laughs> ใช่
แต่พักหลังพี่ต่อลงให้แฟนๆเขากรี๊ดกร๊าดเกรียวกราวกันบ่อยอยู่นะ
มันมีรูป
อ่า
มีรูปมันก็เลยลง ช่วงที่ไม่ลงก็คือมันไม่มีรูป
เออ ไม่มีแต่ว่าคิดไว้อยู่แล้วมันจะต้องมีแบบแนวนี้บ้างมาขั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือต่อให้เราจะไม่ขายเซ็กซี่ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่เซ็กซี่
เออเอออุ้ย
เออ หมายถึง <laughs> ครับ หมายถึงว่า
เออ
ไม่รู้จะพูดไงดี
เออเออเราไม่ได้มีเจตนาจะไปแบบให้มันเซ็กซี่ขนาดนั้น
ใช่
เออก็คือลง
มันก็เป็นไลฟ์สไตล์หนึ่งผมอาจจะเป็นผู้ชายออกกำลังกายในน้ำ
เออ อ่าให้ดูว่าเออแข็งแรงมีการว่ายน้ำไปเที่ยวพักผ่อน
<laughs> ครับ ครับ
ไปเที่ยวอย่างนี้บ่อยๆได้ไหมคะทางบ้านอยากพักอยากรู้
จริงๆผมได้เที่ยวระหว่างงานครับ ผมไปทำงาน
อ่า อ่าฮะ
ใช่
และ
จริงๆไม่ได้เที่ยวบ่อย เพราะว่าปีนี้ก็ไม่ได้เที่ยวเลย
เออ อืมอืม
เลยครับ
ก็คือใช้แบบแก๊ปว่างๆเอานิดหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
จะมีลงสระอีกไหมคะเมื่อไหร่ หรือจะไปว่ายน้ำไปเซิร์ฟไปทะเล
มีผ่านผลงานอื่นแล้วกัน
ถ่ายแบบ
ถ่ายอย่างอื่น
ฮะ
มีเล่นเซิร์ฟมา
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ แต่ไม่ใช่ถ่ายแบบ
เออเออ
รอติดตามฮะ เฮ้ย ได้ขายของแล้วว่ะ
เหรอ บอสอ๋อเธอเปิดตัวแบรนด์เหรอหรือยังไง
รอดู
เป็นเกี่ยวอะไรกับเราไหมหรือว่าเขาจ้างเราเฉยๆอ๋อโอเคไม่ได้ทำเอง
เขาจ้างเรา ใช่ครับ ไม่
เมื่อไหร่ปล่อย launch เมื่อไหร่
ไม่รู้
แล้วขายไปก่อนแล้วคนรอดูเอาสักช่วงไว้ปีหน้า
<laughs> ไม่ ผมว่าปีนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้อง
ได้เห็น
ไม่รู้ว่าพฤศจิหรือธันวาครับ
ส่งท้ายปีอะเนาะ
ใช่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ